ผม นายพงษ์พิชญ์ บุญศิริ ลูกชายของคุณพ่อตึ๋ง อาจารย์กิตติวิทย์ บุญศิริ ขออนุญาตเป็นตัวแทนของลูกๆ กล่าวคำอำลาแด่พ่อตึ๋งเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนอื่นใดผมขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเป็นอย่างสูงในหน้าที่นี้ ทั้งท่านผู้มีพระคุณของคุณพ่อ เพื่อนรุ่นเดียวกัน เพื่อนร่วมงาน ญาติ และลูกศิษย์ของคุณพ่อ ที่มาร่วมส่งคุณพ่อในครั้งนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมขึ้นจับไมค์และพูดต่อหน้าผู้คนเยอะขนาดนี้ ตื่นเต้นและยากจังเลยพ่อ กับการเป็นพิธีกรงาน ผิดกับพ่อที่หลายๆท่านคุ้นเคยกับพ่อเป็นอย่างดีจะทราบว่า นอกเหนือจากผลงาน งานวิชาการ การศึกษาที่วางรากฐานไว้ในหลายๆส่วน คุณพ่อยังเป็นทั้งพิธีกร วิทยากรมือฉมัง ทั้งความคมคายในการใช้ภาษา ความเนี้ยบของการใช้น้ำเสียง และระเบียบวิธีการ เชื่อมือได้เลยว่างานนั้นๆ จะไม่มีขาดหรือมีตกหล่นแน่นอน ผมเคยติดตลกถามพ่อว่าเป็นมัคนายกได้ไหม พ่อบอกโอ้ยสบาย ถ้าตอนนี้พ่อฟังอยู่ เห็นผมถือโพยในมือแบบนี้คงนึกในใจแล้วพูดว่า โธ่อ่อนว่ะ อันนั้นนอกบ้าน พ่อตึ๋งในบ้านมีความเจ้าระเบียบกับลูกเสมอ พ่อย้ำเสมอว่าความมีวินัย มารยาท และการให้เกียรติผู้อื่นคือสิ่งสำคัญ นั่นจะทำให้เรามีความแตกต่างในความคิด ในการสร้างมุมมองในการใช้ชีวิตของตัวเอง ผมไม่แน่ใจว่าลูกศิษย์ของพ่อในที่นี้ใครเคยโดนพ่อติ๋งตีไหม แต่ลูกๆทุกคนโดนเสมอ ด้วยการให้ไปเลือกไม้ด้วยตัวเอง ชั่งน้ำหนักความผิดของตัวเอง หรือแม้กระทั่งของใกล้มืออย่างเคร่งครัด อย่างเส้นที่ผมใส่อยู่ ไม่ใช่ตีด้วยความโกรธ แต่คือการสอนให้รู้จักผลลัพธ์ของการกระทำของตนเอง และพ่อถามก่อนเสมอว่าเราผิดใช่ไหม พ่อไม่เคยลงโทษด้วยความโกรธเลย แต่หนักแน่นอน ผมไม่เคยเห็นพ่อโกรธใครเลย เท่าที่จำได้ตั้งแต่เด็กจนโต ผมเคยถามพ่อว่าพ่อเคยโกรธใครไหม พ่อบอกเคย แต่โกรธแล้วยังไงต่อ โกรธได้แต่ต้องวางให้ไว มันไม่มีประโยชน์ เป็นคนไม่มีสติ พ่อเป็นผู้ชายที่รีดผ้าและจีบคมกริบ กวาดบ้านสะอาดเท่าถูบ้าน เล่นสนุกได้ ระเบียบได้ ทะลึ่งตึงตังได้ รู้จักแทบทุกอำเภอในประเทศไทย เพียงแค่ลูกถามว่าอะไรอยู่ที่ไหน ไม่รู้ว่าไปรู้ได้ยังไง ถามอะไรตอบได้เสมอ พ่อจะมีคำตอบและมีทางออกเตรียมไว้ให้ลูกเสมอ พ่อมองเห็นและสอนให้ลูกเรียนรู้ว่าทุกๆอย่างเกิดขึ้นมาแล้วนั้นดี และทุกอย่างนั้นย่อมมีทางออกเสมอ พ่อไม่เคยให้ที่ว่างข้างๆลูกนั้นว่างเปล่า ทั้งในเวลาที่สุขที่สุด ในเวลาที่ทุกข์ที่สุดของลูกๆ มีพ่ออยู่ด้วยเสมอ พ่อพยายามพาลูกผลักดันลูกให้เล่นกีฬา หรือทำอะไรต่อมีอะไรที่พ่อเห็นแล้วว่าเชื่อว่าเรานั้นทำได้ และผมก็เชื่อว่ามีอีกหลายๆท่านในที่นี้ ถูกคุณพ่อมองเห็น ผลักดันและให้โอกาส และสร้างเวทีให้คนที่พ่อมองเห็นได้แสดงความสามารถอยู่เสมอ นั่นคือหัวใจของความเป็นครูที่พ่อมีเสมอมา พ่อเคยบอกว่าใครเป็นครูแล้วเป็นไปจนวันตาย ลูกทั้งสามคน น้องชายคนเล็กได้ความเฉียบคม ความสามารถ มันสมอง และความรอบคอบมาจากพ่อ น้องสาวคนกลางได้ใจที่แข็งแกร่ง เถนตรง มั่นคง และความขบถในแบบของพ่อ ส่วนผมนั้นได้พลังทางกายภาพ ภูมิแพ้ หัวเถิก และอาการปวดหลังมาจากพ่อ พ่อเคยบอกผมว่า โทษทีนะ ลูกคนแรกก็อย่างนี้ รุ่นทดลอง มีครั้งหนึ่งผมเคยนั่งคุยกับพ่อ เราคุยขำติดตลกกัน พ่อบอกว่าขอโทษด้วยนะ ที่ไม่ได้มีมรดกอะไรไว้ให้เลย ผมอยากจะบอกว่านั่นไม่จริง พ่อได้มอบคุณูปการแก่วงการการศึกษาในอาชีพของพ่อ พ่อสร้างคนเก่งๆขึ้นมานับไม่ถ้วน พ่อเป็นพ่อที่เจ๋งที่สุดในชีวิตของลูกๆ ให้แม่ที่ยอดเยี่ยมที่สุดกับลูกๆแล้ว พ่อได้ให้ครอบครัวที่ดีที่สุดแก่ลูกๆแล้ว สิบตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลูกทั้งสามกระซิบที่ข้างหูพ่อแล้วว่า เดี๋ยวจะไปเป็นลูกอีก แล้วค่อยมาสนุกกันใหม่ และคำสอนประจำตัวของพ่อที่มักจะบอกกับลูกๆเสมอ มีสติและระวังให้จงหนัก กิตติวิทย์ บุญศิริ พ่อตึงที่รักที่สุดของชีวิตลูกๆ ลาก่อนครับพ่อ